เข้าบ้านเลยนนท์
นั่นไงจีนาย
คนที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ราคาถูกไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละคร จากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้ และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่า
แยกเลยก็ได้นะแยกเลยก็ได้จริง ไอ้นี่แผนสูงแฮะ คือแบบจะเข้ารถไฟอย่างเดียวเลยคนเนี้ย
S L N W เนี่ย
ใช่มันจะไปเอา เอ ดับเบิลยู แต่เสียดายพี่คงได้เข้าก่อนนะนะ
เป็นทางรอด
มาสี่คนนี่หว่าเชื่อพี่ฟังมัน
ไปแล้วจ้า <laughs> มันไล่หลังผมมาแล้วทุกคน ผมไปแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยโนโนข้างหลังโนโนขวา
มันไล่หลังผมมาแล้วตอนนี้ไปแล้วจ้า
เจนนี่หนึ่งเขา
อย่างน่ากลัวทุกคนเมื่อกี้ฉากแบบ
โนมานะโนตอนนี้
ที่มันวิ่งไล่ผมมา
Marked a location.
ตรงไหนนะ
โตตัวบักเลยเออตัวมักเลย หลังโน รู้ว่ารถ เจ็บเจ็บสองตัวหมดแล้ว
หมดหมด
มีข้อหัวไม่แต่เฉย
มีปืน เอ็ม โฟร์ เปล่า ผมไม่มี เอ็ม โฟร์ เหรอ อย่างเศร้า
ไม่ไม่มี
อยากได้ เอ็ม โฟร์ มากๆตอน
มีรถซ้ายมือ
มีรถมีรถ
Enemies ahead!
ฝั่งซ้ายมีรถ
Marked a location.
เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหม
เอาเอาเอา
อะไรอะไร
เอาเลยเหรอ
อะไร
ไป
ไปขวา นี่ตัวกันเลยตัวกันโกดัง
โกดังปะ
จอดจอดเด็กเอ็ก
ใช่ใช่จอดโกดัง
สวย ขอบคุณดาว ยี่สิบ ดวงจากธนกิจด้วยครับ ผมอยากเล่นด้วย เออเดี๋ยวตาหน้าเปิดโค้ดให้นะครับ มาเล่นด้วยกันมาตาหน้า เดี๋ยวตาหน้าเปิดโค้ดให้นะครับ
ครับน้องผมมันอยาก
ฝั่งตรงไหนไม่ได้แถวต้นไม้เหรอ
จ้างนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
อ๋อ เจอ
นอนอยู่
Marked a location.
แล้วเจอแล้ว
ชนแล้วหยิบหยิบคน ย่าเนี่ย
เฮ้ย
นอนอ๋อ
ไม่ตายเฉย เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย รถ สวย ไม่ตายเฉยแฮะ ไอ้ตี้นี้เป็นตี้ผ่านมานะไอ้ตี้สะพานนะผมว่า เป็นไปได้ก็นี่ไงเพิ่งเพิ่งขึ้นเลยเตรียมยิงนะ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 นอนนอนเตรียมยิง
เฮ้ยรถ อ่ะ
เดินหน้าเลย
โอเค พร้อม
หมดหมดหมด จอดรถได้สุดยอดมาก ตอนแรกผมนึกว่าทุกคนจะพร้อมใจวิ่งออกเหมือนผมไง ไม่ใช่ใช่ไหม ลงไปนู่นไอ้บ้าเลย ขับรถได้แบบสุดยอดนะครับ สุดยอดมาก วิธีเรียกเมนเพิ่มความบันเทิง
ไม่
ทุกคนไม่เม้นเลยน้อยมากใช่ครับ
เห็นตัวเดียวเหรอ
ทุกคนไม่เม้นเลย เพราะทุกคนหลับไปหมดเลย เอา
นอนอีกนอนอีกรอบนึงนะ แต่ฟ้านะโน พี่จัดให้
เอ้า
เอ้า
<laughs> พี่ขอโทษ
เอือ
เอ้า
โอ้เกือบตาย ใครจะตาย ใครจะตาย
ผมโดน
เอ้า มิตรชา
โอ
sorry
้
โอ้ ตายตายเฉย
เต็มหน้านนเลยลูกเมื่อกี้
ไม่น่าโดนเลย
เฮ้ย เคยบอกเคยบอก
ไม่น่าเลย
เคยบอกไม่ได้สักคิวนี่หว่าสิบสามคิวแล้วไอ้โน
<laughs> สิบสามคิวไอ้หนุ่ม นี่มิตรชาเรียกของไอ้หนุ่มมะ
ไม่บอกโนเฮ้ย อาร์ คิว จี ไน ก็มาว่ะ
เฮ้ยปีนาย
โดนลง
จริงเหรอ
ตายวง
จีนายมาเนี่ยว้าว
ขึ้นชื่อนี้
ไม่ใช่
ใช่
โรงเรียนมีนะ
แล้วนนท์สานต่อเองพี่ชา
ไม่
ไม่น่าเลยไม่ได้ชาโดใครยิงเนี่ย
ไม่โดนระเบิดแล้วก็โดนซ้ำด้วยอ่ะ
โอ้โหอย่างเศร้านี่เศร้าจริงระเบิดรถซ้ำด้วย ทุกคนดูสิ ดูที่นี่การปาระเบิดแบบเก้าร้อย
ซ้ายเลย
ไอ คิว ดิทุกคน สุดจัดประหลัดบอก
ซ้ายเห็นปะ ซ้ายอ่ะพี่บามซ้าย ซ้ายไกลๆนู่นมีรถจอดอ่ะ ซ้ายอีก
ไปชาร์จพ่อหนุ่มโดดลงเลยไม่ต้องกลัวโดดลงเลยผมรับผิดชอบเอง เออโดดลงมาสวย ไปไปขึ้นครับเบอร์หนึ่ง เวลาไม่เคยรอใคร โอ้โหสวย โอ้ยเอาไม่ได้ขึ้น โอ้โหเราแบบเราเราแบบ เออไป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 
เออ รถ เอส ที แอล แล้วเนี่ย พี ที เอ็ม ด้วย
เออ
ไอ้ระเบิดมันเข้า
<laughs> เฮ้ยระวังนนท์
โดนโดนโดน
ใครปาระเบิดมามันปามาปามาระวังนนท์
นนท์ว่านนท์จะโดนลูกที่สองอีกแล้วเนี่ย
มันปาระเบิดมาระวัง ปาลูกที่สองมาระวังระวัง
นนท์เห็นระเบิดเองนะ
ไหนไหนไหน ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม เอ้ยอย่าเพิ่งยิง สวัสดีครับ Hi bro Hi Are you hear me Do you hear me Hello Hello bro สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนอยู่ไหน Where Where are
มีอีก
เฮ้ยเพื่อนมันมา โอ้โหสุดยอด เอาเรื่องว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะ ตี้เรานี่เดินยิงเลยทุกคนเดินยิงแบบไม่ไว้หน้าเสียดายเพชรชาเราพลาดไปก่อนนิดเดียว <laughs> ระเบิดผมนี่สุดยอดจริงๆ <laughs> ปาทีนี่แบบ
จะภาพได้ไง
ไม่โดนไม่โดนไม่แบบไม่ไม่โดนฝั่งนู้นนะโดนฝั่งตัวเอง
ไม่ เฮ้ย
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
มีตัววิ่งมาเห็นปะ
เห็นแล้วอ๋อออกทำไมบ้าเอ้ย เออ sniper วิธีความคม คมเหมือนมีด เออ คมที่สุดก็ผมแล้ว
คนโดนโดนเขม็นไงปาระเบิดดาบเอาไว้เมื่อกี้อะ
โอเค เหลืออีกประมาณเจ็ดตัวสุดท้ายทุกคน เจ็ดตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เล่นนานยังครับอ่านานแล้วครับ ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วหยอกๆไม่ถึงหรอก ไม่ถึงครับไม่ถึง เพิ่งมาเปิดโค้ชทีมเนี่ยตานี้ตาแรกครับ
เอ้ยอ่า จีไน
ใครจะเล่นด้วยตาหน้าเจอกัน วงไปนู่นเลย
จีไนยังไม่ตาย
จีไนไม่ตายเหรอ
จีไนคือติด นะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แต่ ตัวปลอมมั้ง
แต่ตอนนี้เขา save มันจริงนะ
จีนายก๊อปเกรดเอ
เออ รอบนี้เขาขึ้นตึกได้นะ เราไปขึ้นตึกนี้ดีกว่า ตึกที่พี่ mark อะปะ มานี่ทุกคน รวมตัวกันหน่อย มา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  เดี๋ยวรถนี้ไปไง ไปอยู่ตึกนู้นดีกว่าพี่ว่าไป เออ สิบห้าคิวแล้ว ใช่ครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้ว ใช่ครับ ถูกต้อง <coughs> ผมขึ้นก่อนทีไรนะบรรลัยตลอดอะ นี่ตรงนี้แอบได้ เฮ้ย เจอแล้วพ่อหนุ่ม
ขึ้นฟอร์วิมา
พ่อหนุ่ม
เฮ้ยจีไน
ตุ๊บ
ไม่ใช่ว่าเออี
อืม ขออีกนัดหนึ่ง นัดหนึ่ง โอ้โห นัดหนึ่งก็ไม่ได้พ่อหนุ่ม อืม เออ แห้งไป อ๋อ นึกว่าคน นึกว่าแบบคนใส่หน้ากากมา คิวรอเกาเหลาใช่ไหมครับ ใช่ครับ สวัสดีพีเบบี้ด้วยครับ สวัสดีทุกคนด้วย ต้องยี่สิบคิวแล้ว สาธุ เปิดไมค์ทั้งหมดไว้ด้วย ใช่ครับ เอาไว้คุยกัน เผื่อ เผื่อแบบมีคนแบบอยาก say hello ไง ก็แบบจะได้คุยกันได้ เฮ้ย มุมนี้เราดีนะทุกคน มุมนี้เราดีเว้ย จริง เรามีรถอยู่ด้านล่างด้วยตอนเนี้ย
เซเซฮัล
เอาลงทำไมเนี่ย
เซฮัลโหลไม่ทันแล้วมั้ง
ใช่ say hello ไม่ทัน ยิงก่อนตลอดเลย ยิงก่อนแล้วค่อย say hello
คนที่จะเซฮัลโหลนะกลายเป็นศพแล้ว
สวัสดีชัปปี้ด้วยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พุ่งพุ่งเกิน
มัน มันมันเล็งขวาเมื่อกี้ ตัวหมู่บ้านอ่ะ
ใช่ครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันอยู่เนาะ ฝั่งแถวๆเนี้ย ไกลๆอ่ะ
Enemies ahead!
ไกลๆมีอยู่
มัน
อ๋อ เจอแล้ว
มันมันเล็ง
เหมือนคนเลยเนาะตรงเนี้ย เหมือนคนมากเลย
Enemies ahead!
โดน
อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว
เออมันเป็นตัวนั้นแหละหมู่บ้านนั่นแหละ นั้นหนึ่งสเปซสเปซสเปซ
โอ้โห ตอนนี้พุ่งพุ่งเกิน มาเชื่อมาหยุดผมที โอ้วงไปนู่นไง วงเข้าบ้าน ดีครับดีน้องแดนนี่ด้วยครับฝากแชร์ด้วยใครที่แบบเข้ามาดูแล้วชอบนะแชร์ไปครับแชร์ลงกลุ่มด้วยนะ แชร์ไปแชร์ไป แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปครับ เอารถไปก็ได้นะจริงเดี๋ยวพี่ไปเอาตอนนั้นก่อน
แต่เราไปเล่นบ้านหน้าได้เปล่าทุกคน
ใช่บ้านหน้าแหละ
ตัวซ้ายไม่ตาย
Enemies ahead!
ได้ครับ เข้าบ้านเลยนนท์
นั่นไงจีนาย
จีนาย
โนโนมันเหลือหน้าโนนนะโนนไปเออก้อนนั้นเลยโนนข้างหน้านะ
โอเคก้อนนี้ใช่เลยใช่ปะ
ก้อนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
Enemies ahead!
ระเบิดเลย
ไม่น่ารอดนะพี่ว่าตัวเนี้ย หรือว่ามันจะยอมตายวงวะพี่ว่า สวยยอมตายวงจริงด้วย คือแบบตัวนี้แบบตัวนี้มันไม่ยอมอ่ะ จริงตัวนี้มันเหมือนมันมันไม่ยอมอ่ะ แบบตายวงดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยใช่ ใครอยากเล่นด้วย